สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาปั้นชุดพยาบาลสาว barbie นะคะ ไม่รู้ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็น้องๆอยากให้พี่พาปั้นชุดอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่พาด้วยนะคะ ถ้ายังไงเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำกระโปรงเขาก่อนนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เราทำด้านหน้าด้านหลังนะคะ เท่าๆกัน เราจะทำเป็นกระโปรงสั้นนะคะ กระโปรงสั้นเพราะฉะนั้นจะเป็นการง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับเราเนาะ กระโปรงสั้น วันนี้เราจะทำแบบง่ายนะ ง่ายแบบง่ายมากอะไรอย่างนี้ ง่ายมากเลยนะพี่พา วันนี้เราจะเอา barbie มาเลยนะ ใส่ข้างหลังค่ะ แปะข้างหลังไปก่อน โอเค นี่ค่ะ เป็นกระโปรงสั้นประมาณนี้เนาะ
And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out. And so the teacher turned it out, but still it lingered near and waited patiently.
มาถึงเสื้อด้านหน้านะคะ ด้านหลังเราก็ทำปกเขาปิดไปแบบนี้เลยนะคะ เรียบๆไปเลยนะคะ ด้านหน้าก็เหมือนกันค่ะ โค้งตรงคอนิดนึงนะคะ โค้งนะคะ เว้าแขนซ้าย เว้าแขนขวา แล้วก็ทำเสื้อลงมาตรงๆเลยค่ะ ตรงๆนะคะ ตรงนี้นะคะ พี่พาทำไม่ค่อยสวยเลยนะตรงนี้ เว้าอีก เว้าอีก โอเค ชอบไม่พอดีอ่ะ <laughs> ชอบไม่พอดีด้วยนะ โอเค แบบนี้แล้วกัน เหมือนเป็นเสื้อกล้ามนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะทำแขนเขาอีกทีหนึ่งสักนิดนึงนะคะ แปะไปเลยค่ะ
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece
เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำเป็นหน้าต่างบ้าน หน้าต่างบ้านบางๆ อย่างนี้ โค้งสองอันนะคะ เราพับแขนไหมอะ ไม่ต้องพับก็ได้เนาะ จริงๆเขาก็น่าจะพับนิดนึง พับแขนนิดนึงก็ได้ค่ะ พับตรงนี้นิดเดียวนะคะ เพื่อให้เห็นว่าเป็นรอยพับเห็นปะ ก็ใส่แขนลงไปค่ะ โอเค ดีมาก อุ้ยสวย สวยเลยนะ ใส่แขนแล้วสวยเลย อันนี้เหมือนจะสั้นไป คอยาวกว่านี้อีกสักนิดนึง เพราะเดี๋ยวเราต้องพับแขนด้วย โอเค พับแขนค่ะ
One day it followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh.
ค่ะใกล้จะเสร็จหมดแล้วนะคะให้เราทำหมวกเขาค่ะทำมายาวๆแล้วก็เฉียงออกไปด้านซ้ายแบบนี้ด้านขวาแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำโค้งนิดนึงนี่ได้แล้ว โค้งนิดนึง ได้หมวกแล้วหมวกเขาทำแค่นี้เองนะ แค่นี้เลยเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้ทำง่ายมาก แปะเขาเข้าไปค่ะ
Patiently about, patiently about, patiently about, and waited patiently about till
นี่นะคะให้เราหมุนให้เป็นกลมๆนะคะสีแดงเนาะแล้วเราก็หั่นมาค่ะ หั่นให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะไม่ใช่หั่นให้เขาเป็นเลขบวกค่ะ เลขบวกนะ แบบนี้ เราจะไม่ทำเหมือนไม้กางเขนนะเราต้องทำทั้งสองฝั่งให้เท่ากันหมดเลยนะคะ เราก็เอาไปติดไว้ข้างบนค่ะ
Mary loves the lamb, you know, the teacher did reply.
ฝั่งนี้ค่ะโอ้โอไม่ติด ติดลงไปค่ะอ้ายเสร็จแล้ว
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb.
เป็นยัง ไงบ้างคะกับพยาบาลสาวของเรานะคะน่ารักมากๆเลยนะคะดูสิเรามีตัวนี้นะพร้อมพิเศษนะจริงๆแล้วคือเราพี่พาซื้อตัวพยาบาลมาตัวหนึ่งเขาจะมีแถมอันนี้มาด้วยเนาะน่ารักดีอะคือเขาเข้ากันมากเลยแล้วก็มีรองเท้านะคะที่เข้ากันกับมีถุงเท้าด้วยนะอันนี้ซื้อมาเพิ่มเติมเนาะเวลาอยู่คู่กันอ๋ออยู่คู่กันทั้งหมดแล้วน่ารักมากเลยค่ะ มาให้ฉีดยาซะที <laughs> เด็กๆใครกลัวเข็มบ้างคอมเมนต์บอกพยาบาลด้วยนะเอาเสียงน้องนมเอาพยาบาลเสียงน้องนม ฉันก็เป็นพยาบาลนะคะวันนี้อยากจะมาถามเด็กๆว่ามีใครกลัวเข็มบ้างไหมคะฉันฉีดไม่เจ็บหรอกนะคะนิดเดียวเท่านั้นค่ะ มาให้ฉีดซะดีๆ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้มาแบบใสๆสวยๆง่ายๆนะคะน้องๆอยากให้พี่พาทำอะไรชุดไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกนะคะแล้วอยากให้ทำอย่างอื่นบ้างอะไรบ้างไปติดตามที่ How to and Review ได้เลยนะคะเป็นไงบ้างคะสกุชชี่แช่น้ำแข็งเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภากับสาวน้อยพยาบาลบาร์บี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
And waited patiently about till Mary did appear. Why does the lamb love Mary so, Mary so, Mary so? Why does the lamb love Mary so? The eager children cried. Why Mary loves the lamb, you know, lamb you